มังกรทะยาน
You have
ดาวกระจายปีศาจ ริวโนอิคาริ ดาวกระจายปีศาจ
Onslaught. Tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน คุโนอิจิอยู่นี่แล้ว สู่ ROV
กราบสวัสดีครับพวกผม DOOM DREAM แชแนลตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะมารีวิวไอริหลังจากที่ได้มีการ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
buff มาใหม่นะครับสำหรับไอริได้ buff base damage ของ passive นะครับจากเมื่อก่อน 30 หน่วย ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีก 50 เป็น 80 หน่วยนะครับทำให้ damage ของ passive
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
แรงขึ้นจากเมื่อก่อนที่ใช้ passive จะอยู่ที่ประมาณ 340-350 นะครับ ปรับมาใหม่ก็เป็นที่ 380-390 ก็ทำให้ตอนช่วงต้นเกม damage จะแรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่พอ late game มาก็
การทำตามวิถีแห่งนินจา
แทบไม่ต่างจากเดิมเนาะ หลังจากที่ผมนำไปเล่นมา 4-5 ตาครับก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้าง
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
ก็ทำให้ไอริ buff มาใหม่ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับในช่วงต้นเกม แต่ก็ถ้าเกมตามจะหนักมากเลยนะครับ damage จะหาได้ยากมากเพราะว่าไอริ damage มาจาก passive ซึ่ง passive จะใช้ได้เยอะๆก็คือมาจาก ultimate นะครับแล้วก็การปา skill 1โดน ซึ่งมันมีเงื่อนไข ถ้าทำเงื่อนไขพวกนี้ไม่โดน จะทำให้ไอริไม่สามารถใช้ passive ได้ครับ จะทำให้รีด damage ได้ช้ามาก ซึ่งตัวอื่นจะดีกว่าในการรีด damage ถึงไอริจะเป็นความเสียหายจริง แต่ก็มันน้อยแล้วก็อีกอย่างเป็นตัวที่ late game มากๆนะครับ ต้องพึ่งไอเทมประมาณ 3-4 ชิ้นเลยเนาะ
รับไปซะ
ตอนนี้ผมก็เลเวล 5 นะครับ passive ผมแรงประมาณ 455 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าใช้กับคนมันจะแรงเท่าไหร่ ก็มีอาเลนมาเนาะ เดี๋ยวผม flicker ไป ulti ครับ อาเลนประมาณ 400 440 ประมาณ 400ถึง450 นะครับ อีกนิดเดียวจะตายนะครับ มีลิงมาก่อน จะเห็นว่า damage ต้นเกมผมเบามาก ไม่สามารถปิดอาเลนได้เลย ผมสไลด์ตีไป 3 ครั้งอะ damage ครั้งละ 400 กว่า 400 กว่า
ด้วย
รวมๆแล้ว 1,200 ยังไม่ตายเลยนะครับ
ดังสายลม
ตอนนี้ว่าผมก็เลเวล 7 passive ผมแรงอยู่ที่ประมาณ 500 เนาะ เดี๋ยวลองกับลิกเตอร์ต่อนะครับ ผมก็ได้ดาบตัดเลือดมาแล้ว เข้าไปฟันแล้วก็ออก ไปฟันแล้วก็ออก ยังไม่เกิดนะครับ ประมาณเลเวล 12 อะ เลเวล 12 ผมเก่งแน่นอน ตอนนี้คงต้องหาฟาร์มตังคลิปไปก่อนนะครับ
ถอย ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
นี่ผมกลับเลนตัวเองก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พยายามลัดคลิปนะครับ เราจะได้รวยเร็วๆ ตอนนี้เกือบ 600 ละ passive
ทำตามวิถี
ก็ยังเบาอยู่เบาเหมือนเดิมอะ
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดาบกลาง
แต่มันคือความเชื่อ
มาหาอาเลนเพื่อแข่งเลย ถอยออกมาก่อนนะครับปลาก็ยังไม่โดนอีก skill หนึ่งก็ปลาโดนยากอะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
รีเลือดนะครับตอนนี้ อาเลนน่าจะตีมังกรเล็กอยู่ ตายไปแล้ว
ดาวกระจายปีศาจ
แต่ไอริดีอย่างนึงคือ skill หนึ่งมันแรงนะครับ เคลียร์ creep ได้ไวดี มาฮะ ตอนนี้ 600 ประมาณ 600 สวยกำลังได้ kill แรกนะครับ ผ่านมาประมาณ 8 นาทีกำลังได้ kill แรกเอง ใครที่อยากเล่นไอริแนะนำตัวอื่นนะครับ เดินเกมเร็วกว่า ไอริเดินเกมช้า เดี๋ยวผมตีป้อมก่อน ตีป้อมก็ประมาณเกือบ 700 ละ มาแล้วครับ เริ่มแรงแล้วนะ 700 730 730 นะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาตัด buff แดงฝั่งตรงข้ามก่อน ไปไหนครับลิกเตอร์ ปา skill หนึ่งไม่โดนอีกละ มีลิงมานะครับ skill ผม cooldown ลิงถอยปาไม่โดน อาเลนมาอาเลนเกาะหัวเพื่อนเรานะครับอย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยว ulti damage มันจะเพิ่มขึ้นเนาะปา skill หนึ่งไปไม่โดนอีกละผมเป็นอะไรกับ skill หนึ่งเนี่ยปาไม่โดนเลย เพื่อนตี dark เดี๋ยวช่วยเพื่อนตี dark ก่อนแล้วกัน
พลังของมันกำลังเรียกหาข้า
ชิ้นถัดไปผมจะออกเป็น Omni Arm นะครับ เดี๋ยวตานี้ผมจะออกเป็นดาบใหม่ด้วย ดาบใหม่ที่กดใช้แล้วก็จะลด damage ตอนนี้ผมเลเวล 9จะเอตัวเอง 700 ครับ ulti ไม่โดน ถอยก่อนนะครับ ถอยถอยถอยก่อน ผมไม่มี skill หนีเลย ผมจะรอ skill หนึ่งกลับมาก่อน จะหนีไปไหนพี่บาว ก็ได้อาเลนมานะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ก็ผมยังมองว่าไอริยังคงเบาอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนนิดนึง
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ต้องรอไอริ skin ใหม่เข้านะครับ Dimension skin อนิเมะนะ แน่นอนว่า GM น่าจะ buff เพื่อที่จะขาย skin แน่นอน อาเลนมาผมรอดักไอเลนตอน ulti เสร็จนะครับ ตอนนี้ passive ผมแรงอยู่ที่ประมาณเกือบ 800 ผม kill ไปแล้ว3 kill นะครับ ผ่านไปแล้ว 8 นาที เดี๋ยวเราเหลาป้อมก่อน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ตัด buff ชิวๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามตายไป 4 ตัว ตอนนี้ผมเลเวล 11 เริ่ม
หวังว่าสักวัน
damage เริ่มแรงแล้วครับ เริ่มแรง
ขอโทษด้วย
เราลองวัด damage หน่อย มีคิซซี่มานะครับ ถอยก่อน ตอนนี้ผมได้ Omni Arm ชิ้นถัดไปผมจะออกเป็นดาบแดงนะครับ
รับไปซะ
900
ถูกโจมตี
จะหนีไปไหนครับพี่น้อง รอนะครับ รอ ulti มา มีลิงมา ลิงมา เข้าไปฟันโดน สวยนะครับ เก็บมาอีกแล้ว มีเอลสุมา คริซี่ก็มา ผมเหลือเลือดนิดเดียว เดี๋ยวถอยก่อน บ๊ายบายเพื่อน ขอโทษแล้วกัน ถอยก่อนนะครับ ถ้าเข้าไปก็ตายอีกตัวแน่นอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
ตอนนี้ผมเลเวล 12 แล้วอาเลนนะครับ พร้อมลุยกับอาเลนเข้าไปปาไม่โดนอีกแล้ว ถ้าปาไม่โดนก็ถอยเลยครับ ถอยถอยถอยรอ ulti มา
มังกรทะยาน
ถอยเลยครับ ถอยถอยก่อน อุตส่าห์ว่าจะเป็น 1-1 กับอาเลนแต่ปา skill 1ไม่โดนก็ถอยก่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
กลับไปรี เลือดก่อน แม็กซ์เราบินไปแล้วครับแม็ก
Double kill.
สวยหยานเก็บไป double kill นะครับ ลิงอีกตัวหนึ่งได้ไหม
หวังว่าสักวัน
Triple kill.
เรียบร้อย triple kill นะครับ
หมอกเบื้องหน้าข้าจะจางหายไป
Shut down.
เดี๋ยวจะเคลียร์แท็บเอลสุก่อนแล้วกัน มีลิกเตอร์มานะครับ มาพอดี 2-1 damage 900 ปา skill 1ไม่โดนอีกละตอนนี้ผม
An enemy has been defeated.
ปา skill 1ไม่โดนเลย ยอมรับเลยว่าปาไม่โดนเลย
Your team has destroyed a tower.
ฮะ ได้ tower กลางฝั่งตรงข้ามมาละอาเลนมาอีกแล้ว 800 ถอยนะครับ
An ally has been defeated.
หมดละไม่มี ulti ก็เล่นไม่ได้ ขอเก็บ creep ต่อ เวล 13 ละ เวล 15 แล้วมีของ full เมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวขายกันเวททิ้งออกเป็นดาบใหม่นะครับ จำชื่อไม่ได้
Tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
มาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 15 เป็นที่เรียบร้อย full damage
An ally has been defeated.
damage อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ เนี่ยตอนนี้แหละ เก่งของจริง นานมาก ผ่านไปแล้ว 15 นาทีกว่าจะเก่ง ซึ่งตาเนี่ยประมาณ 20 นาทีนะครับ ผมตัดมาเหลือแค่ 11 นาทีเอง
An ally has been defeated.
มันนานมากๆเลย ผัดกันไปมานะครับระหว่างฝั่งตรงข้ามกับทีมเรา
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวกลับไปเติมเลือดก่อน มาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็โอเค มีของครบ
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้าจะจางหายไป
เหลือตายเกิดนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 930 ก็ถือว่าแรงอยู่เนาะ พร้อมที่จะบวกกับฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่ก็เป็นตัวบางอยู่นะครับ ตัดภาพมาที่กันป้อมตอนนี้ครับ ผมปา skill 1เข้าไปโดน รออีกแป๊บนึง ulti สวยโดนนะครับ มาครับ สไลด์โดน มาแล้วกำเนิดล็อกแมป ลิง 1,700 นะครับ ตอนนี้ 1,700 ความแรงของดาบแดง
Ally has been defeated.
รอสวน ผมมีกด skill กดไป ก็ตายเหมือนเดิม
Down.
damage ผมแรงแล้วนะครับ แรงมากๆเลย 1-1 1-1 สบายเลยทีนี้ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่เกมสุดท้ายกันนะครับ มาฮะสำหรับตอนนี้ ฝั่งเรากำลังบวกกับฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังทำ Mission Impossible
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ตืดตืดตืดดืดดืด
An enemy has been defeated.
มาแล้วคลิป
An ally has been defeated.
พยายามจะคลิปมาฝั่งตรงข้ามตายไป 3ลิกเตอร์ เพื่อนกำลังตามลิกเตอร์อยู่นะครับ
ดังสายลม
เหลือลิงจ้าเอ๋กด ulti ไปกด
มังกรทะยาน
ใช้ดาบลด damage ฟันฟันฟันเดี๋ยวผม
ดาวกระจายปีศาจ
Enemy has been defeated.
ไม่สนคนแล้วครับ ตีบ้านตีบ้านอย่างเดียว ตีบ้าน ตีบ้าน เรียบร้อย สรุปไอริ buff มาใหม่นะครับ ต้นเกมก็เล่นง่ายยิ่งขึ้น damage ตอน late game ก็แรงเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกมไหนเกมตามก็จะเล่นยากเหมือนเดิม แล้วก็เป็นตัวที่เดินเกมช้าเหมือนเดิมนะครับ
คุโนอิจิอยู่นี่แล้ว
ถ้าอยากจะเล่นไอริก็แนะนำให้ไปเล่นตัวอื่นเนาะ สำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกด like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ